คุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากโนมูระพัฒนสินสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับคุณแบงค์สวัสดีครับผม
ครับผมตามต่อเนื่องกันอีกครั้งหนึ่งครับตั้งแต่ที่คุยกันตั้งแต่ช่วงเที่ยง วันนี้ก็ลงไปนู่นเลยครับลึกสุดครับคุณกรภัทรลบไป 17.77 จุดด้วยกัน 1634.87 จุดด้วยกันก็อย่างเช่นที่คุณกรภัทรบอกนะครับพลังงานนะครับ EA ก็วันนี้ลบลงไป 3.50 บาทเลยเดียวเป็นไงครับภาพรวมของตลาดภาคบ่ายครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ มีแรงกดตลอดนะครับ
อือฮึ
พวก Energy ก็ยังนำตลาดลง
ครับ
ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ คือการลงของเราเนี่ยผิดปกติไหมก็ต้องบอกว่ามันลงตามเอเชียนะครับคือเอเชียเนี่ยลงแรงกันหมดเลยดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ลบเยอะนะครับแต่ว่าเพิ่งมา
อือฮึ ครับ
rebound ตอนที่เราปิดไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
rebound มาลบบางๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วมันเป็นการลงตามภูมิภาคนะครับตัว dollar index เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งนะครับแข็งค่าเทียบกับสกุล ของตลาดพัฒนาแล้วนะครับโดยรวมไม่ว่าจะเป็นพวกยูโรนะครับพวกค่าเงินปอนด์นะครับซึ่งบทสรุปเรื่องตัว
ครับ
Brexit มันยังไม่เกิดนะครับมันก็ทำให้ตัวจิตวิทยาของเอเชียตอนนี้มันเป็นลบเล็กๆนะครับค่าเงินเอเชียโดยส่วนใหญ่เนี่ยคือวันนี้คืออ่อนค่ากันนะครับมีแค่2สกุลที่แข็งค่านะคือไทยบาท กับตัว ค่าเงิน ฟิลิปปินส์เปโซเท่านั้นเองนะครับที่แข็งค่ากันงั้นโดยรวมตลาดเลยเป็นพักภาพของการพักตัวแล้วลงมาต่อเนื่องเพราะว่ามันมีแรงกดทั้งวันนะครับ
อือฮึ ครับ ครับ
ผมคิดว่าสัปดาห์หน้านะครับข้ามไปวันจันทร์นะครับถ้าดู time frame ของระดับสัปดาห์เนี่ยเซ็ตจะมีแนวรับนะครับที่1622นะครับกับ1609นะครับ จุดที่เฝ้าระวังระยะสั้นให้ดูที่บริเวณ1630ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับถ้ายังไม่หลุดก็
ครับ
ถือว่าตลาดไม่น่าจะพักลึกมากนะครับแต่ถ้าหลุด1630ก็ต้องระมัดระวังการถอยที่แนวรับที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับส่วนแนวต้านด้านบนนะครับจะอยู่ที่1663นะครับกับ1675ในสัปดาห์หน้านะครับจะมีความผันผวนพอสมควร
อือฮึ
ประเด็นที่เราต้องตามในสัปดาห์หน้าก็ การคุยในเรื่องตัวสงครามการค้าคงดูต่อนะครับต่อเนื่องแม้ว่าจะมีพัฒนาการบวกแต่ว่าบทสรุปยังไม่ออก
ครับ
แล้วก็เรื่องของตัว ก็ไม่ชัดดาวนะครับของฝั่งอเมริกาก็ดูต่อไปนะครับ
ครับ
แล้วก็บ้านเราวันจันทร์ เดี๋ยวไปดู GDP ไตรมาส 1กันนิดนึงนะครับว่าออกมาเป็นไงบ้างเพราะไตรมาส
อือฮึ
3เนี่ยแย่มากนะ 3.3% นะครับ
ครับ
แต่ว่าเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในแต่ว่า Q4 เนี่ยในมุมมองเราคิดว่าอาจจะโตได้สัก 3.6% นะครับคือ
ก็มองคล้ายๆกันนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าประมาณนี้
ครับผม
3.6
ครับก็จะเป็นการโตดีขึ้นจากไตรมาส
ครับ
3 หน่อยนึงนะครับแต่สิ่งสำคัญคือไปดูรายละเอียดเรื่องตัว
ครับครับ
domestic demand แล้วกันว่าเศรษฐกิจเติบโตจากภายในดีไหมถ้าเติบโตดีก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างดีสำหรับตัวตลาดนะครับ
ครับผม
อีกเรื่องนึงดูภาพราคาน้ำมันนิดนึงนะครับเนี่ยผมคิดว่าราคาน้ำมันเองเนี่ยจริงๆมัน อาการเหมือนจะขึ้นนะครับผมมองกรอบน้ำมันใน2สัปดาห์ข้างหน้าประมาณ 67-70 เหรียญสำหรับราคาน้ำมันเบรนท์นะครับ
ครับ
ตอนนี้มันขึ้นมาแถวๆใกล้ๆ65เหรียญละเดี๋ยวลุ้นกันนิดนึงคือถ้าเบรกตรงนั้นได้ก็มันจะเปิด
อือฮึ
upside ให้ตัว Energy เข้ามาช่วยพยุงตลาดได้นะครับ
ครับ
แม้ว่าวันนี้เองเห็นปตท.ปสผ.มันเล่นไม่ react บวกเลยนะครับแม้น้ำมันจะขึ้นเนี่ยนะครับแต่สัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวไปตามลุ้นกันตรงนั้นแล้วกันนะครับโดยรวมตลาดคงเป็นพักก่อนแล้วก็ ดูที่แนวรับนะครับอาจจะฟื้นตัวขึ้นมามีนัยยะได้เหมือนกันถ้าทุกอย่างมันคลี่คลายออกมาในเชิงบวกครับผม
ครับ ครับผม
ในส่วนตัวหุ้นจริงๆหุ้นที่เราแนะนำค่อนข้างจะแข็งกว่าตลาดนะครับอินทัชยังเป็น ภาพการเน้นตั้งรับนะครับย่อลงมา วันนี้ลงไปถึง 54.5 นะครับแต่ไม่หลุด 54 นะครับแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาที่ 55 ได้ นะครับก็ดูแนวรับตรงนี้ก่อนนะครับ 54.5 54 เป็นรับนะครับ
ครับ
ข้างบนก็ต้าน 56 กับบริเวณ 57 บาทก่อนครับ
ครับผม
ดีแท็ก็คล้ายๆกันนะครับก็วนๆลงมาแต่ว่าก็ดึงกลับขึ้นมานะครับก็ยังยืนเหนือ 46 บาทเป็นแนวรับหลักนะครับ แนวต้านก็ดู 48.5 นะครับกับบริเวณ 49.25 ก่อนครับผม
ครับสำหรับ DTAC นะครับ 48.5 แล้วก็ 49.25 นะครับ
ครับ
ครับ
เซ็นเทลนะครับจริงๆถือว่าพักลงมาพอสมควรนะครับอาการนี้เนี่ยพักไม่ควรหลุด 44 นะครับกับบริเวณ 43.5 2 แนวนะครับ
ครับ
ถ้าลงมาตรงนี้ต้องดีดกลับนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่ายัง pattern ที่ค่อนข้างแข็งกว่าตลาดอยู่ครับ
ครับ
ครับส่วนตัว หุ้นนะครับตัวกลางตัวเล็กเนี่ยต้องบอกว่าปรับลึกเหมือนกันนะครับสำหรับตัว อมตะอมตะก่อนนะครับ
ครับมีพอดีมีนักลงทุนถามมาพอดีเลยครับคุณกรภัทรสำหรับอมตะครับ
อมตะนี่ ครับ อมตะหลุด 31.5 เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับลงมาปิด gap ที่ 31.4 21.4 ขออภัยนะครับ
21.4 ครับ 21.4
กับหลุด 21.5 ลงมาก็จริงๆมันปิด gap ตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์ไปดูว่ามันดีดได้ไหมนะครับถ้าดีดไม่ได้เนี่ยไม่ควรหลุด 21 บาทนะครับสำหรับตัวอมตะครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวกันกุลนะครับ กันกุลก็ เบรกขึ้นไปนะครับแต่การพักลงมาเนี่ยยังเหนือ200วันอยู่นะครับที่บริเวณ 3.14 ก็ต้องบอกว่ายังเป็น pattern ที่ดีอยู่นะครับปิด 3.20 บาท วันจันทร์ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเบรก 3.28 3.30 ได้ไหมถ้าเบรกได้จะเป็นขึ้นต่อสำหรับตัวกันกุลนะครับ
ครับ
ส่วนตัว sector ใหญ่นะครับปตท.สผ.เนี่ยปตท.จริงๆผมยังมองเหมือนเดิมนะ48บวกลบเป็นซื้อนะแต่ pattern ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตี ในแง่ของตัวการฟื้นตัวรอบเนี้ยนะครับเป็นเทรนด์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัวปตท.เองเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีแนวรับนะครับที่ ถ้ามีแรงกระแทกนะครับถ้ามีแรงกระแทกนะครับ แถวแถวบริเวณ 47.5 ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับผม
อือฮึครับผม
ส่วนปตสผ.นะครับ ก็ยังอยู่นะครับไม่หลุด120ถ้าหลุด120เนี่ยนะครับใครเล่นสั้นต้องหลบออกไปนะครับแล้วก็ต้านด้านบนดู128กับ132เหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนตัว
ประมาณนี้ก่อนนะครับผม
เผื่อมีคนอยากรู้ตัว EA นะครับ
ครับ
EA ผมว่าถ้าจะรับนะเดี๋ยวไปรอ คือผมคิดว่า earning อาจจะออกมาช่วงปลายเดือนนะครับแล้วก็อาจจะมองว่า earning อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หุ้นมันก็เลยมีลักษณะการเล่นรอบนะครับจังหวะตลาดปรับเองเนี่ย ใครเป็นนักลงทุนเองเนี่ยนะครับถ้าลงมาลึกๆก็ค่อยๆตั้งรับแล้วกันสำหรับ EA ในแง่ pattern เองแนวรับถัดไปก็อยู่ที่บริเวณ
ครับ
46.5 นะครับ
46.5 ใช่ไหมครับผม
ใช่ 46.5 แนวรับเขาแล้วก็
ครับ
ในแง่ตัวกรอบเองนะครับ ก็จะมีที่หนึ่งนะครับบริเวณ 45.75 นะครับผม
45.75 ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับสำหรับ EA
ครับ ส่วน หุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เราไม่ค่อยแนะนำอยู่แล้วเนาะ KCE วันนี้เราเห็นว่าลงแรงนะครับ
ครับ
KCE ระวังนิดนึงนะครับแรงกระแทกบริเวณ 26 เนี่ยถ้าหลุดมาจะมีกระแทกได้เหมือนกันนะครับแต่หุ้นตัวนี้คือ ถ้าจังหวะบาทกลับมาอ่อนเล็กๆเนี่ยเขาดีดเร็วนะครับเขาดีดค่อนข้างเร็วเหมือนกันเพราะฉะนั้น ใคร จะเล่นรอบเล่นอะไรเนี่ยก็ต้องดูเทคนิคประกอบแต่ว่าถ้าใครจะซื้อลงทุนยาวๆ อาจจะต้อง ค่อยๆรอก็ได้ไม่ต้องรีบซื้อก็ได้นะครับรอดูก่อนนะครับสำหรับตัว
ครับ
KCE แต่ว่าเป็น sector ที่เรายังแนะนำหลีกเลี่ยงอยู่นะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ได้เราแนะนำหลีกเลี่ยงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อ่า ครับ
ตั้งแต่ ต้นปี 2018 แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แนะนำกลับมาซื้อนะครับเพราะมองว่ามันยังมี
ครับ
overhang อยู่เดี๋ยวค่อยๆดูกันนะครับผมครับ
อือฮึ ครับ ส่วนซีรีส์ H นะครับคุณกรภัทร
CDH นะครับก็จริงๆมัน หลุด 1080 ไปนิดนึงนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาอันนี้ก็คือจะดูค่อนข้างยากนิดนึงละเพราะว่ามันปิดตรงปริมๆพอดีนะครับ
ปริ่มๆพอดีใช่ไหมครับผม
ครับผมแต่ว่าในแง่ตัว pattern เองก็ สั้นๆดู 1078 นะครับกับ 1074 นะครับเป็นแนวรับถัดไปครับผม
ครับ
ส่วนต้านบนเนี่ยก็ 1089 นะครับ
อือฮึ
จริงๆเวลามันอยู่ตรงกลางเงี้ยคนเล่น future ก็จะ รอดูก่อนครับผม
รอให้มันชัดเจนก่อนใช่ไหมครับว่าจะไปตรงไหนดี
ครับผม ใช่ครับผม
อืมครับผม
ครับผม
ครับ
ส่วนทองคำก็ ที่เป็นย่อรองเนี่ยก็คือมันเริ่มกลับขึ้นมานะครับเริ่มยืน 1315 ได้ก็มีโอกาสครับจะไป 1320 นะครับ แล้วก็แนวต้านสั้นๆอีกแนวหนึ่งที่บริเวณ326 นะครับสองแนวก่อนครับผมครับ
1326 นะครับ โอเคคุณกรภัทรถามตัวนะมีคนถามมา BWG ครับคุณกรภัทรขอตัวหนึ่ง
BWG จริงๆได้ทั้งวัน อยู่ในกรอบนะครับแต่ว่าพอตอนปิดเองก็มีกระแทกลงมานะครับ
ครับ อือฮึ
BWG นะครับก็ดูแนวรับนะครับเป็นตั้งรับ127นะครับแล้วก็บริเวณ124นะครับผม
127กับ124นะครับ 2แนวด้วยกัน
ครับผมครับ ครับผม
โอเควันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับจากโนมุระพัฒนสินนะครับผม คุณกรภัทรก็มองไว้สัปดาห์หน้านะครับผมสัปดาห์หน้าประเด็นที่ต้องติดตามก็มีนะครับผมสงครามการค้านะครับไทยจีนการเมืองสหรัฐรวมถึงวันจันทร์นะครับผม GDP ไตรมาส 4 ของไทยแล้วก็ราคาน้ำมันด้วยนะครับผมสัปดาห์หน้าแนวรับก็ประมาณ 1622 1609 นะครับผม ก็เดี๋ยวแนวต้านถัดไปของคุณกรภัทร1663 1675 นะครับภาพรวมของตลาดวันนี้นะครับดัชนีตลาดหุ้น